โดนไทก้อนไป นะครับนี่ครับ อันนี้ก็พยายามอย่างมากนะที่จะได้กระโห้นะครับ เราเฝ้ากันมาพักหนึ่งเลยนะ ตัวนี้เป็นกระโห้ที่สวยมากเลยนะครับที่เขาจะดูแลปลาค่อนข้างดีเลยจะเห็นว่าตัวเนี่ย ไม่มีรอยหน้าจะไม่มีแผลครีบเนี่ยจะสมบูรณ์มากเนี่ยโฟกัสที่ ครีบเนี่ยสมบูรณ์มากเลยเพราะว่าสวิงเนี่ยนะครับ เราช้อนปุ๊บแล้วเราจะใส่เปลใส่เปลไว้ ปลาครีบจะไม่ขาดนะครับ เห็นไหมครีบไม่ขาดเลยนะฮะ จะดีมากเลยเพราะว่าเราใส่เปลถ้าเกิดเราใส่สวิงอะสวิงมันคมนะมันบาดปลา นี่คือ fishing park สำหรับต่างชาตินะครับ ที่เขามาท่องเที่ยวนี่ที่อยู่ที่พัทยาไทยไลน์ตัวนี้เสร็จเฟียบบอล นะครับ ไทก้อน กระโห้ไทย
เดี๋ยวผมฉีดสเปรย์แป๊บนึง ผมลืมบอก
โดนไทก้อนไป นะครับสเปรย์ฉีด โอเค
โอเคครับ